น้องเนี่ยที่ว่าพวกนี้มาคนเดียว
มาคนเดียวเอาหนังลงเหมือนกันหนังลงมาทีนี้ซึ่งแรงนั้นแกวตอนนั้นแกจะขึ้นเลยยัง
เอ่อ หนังอยู่พักนึงอย่างหนังเดียวแหละ ตึงก็
น้องก็มา
น้องเข้ามาตึงก็สักพักก็ยกขึ้นแกยืน
แกยืนใช่ไหม
กับผม
แต่มานี่หมายถึงมายืน
แกยืนแต่ว่าตอนตอนนั้นนางคุยกับน้องอยู่นานแล้วนะ
ถึงไม่น้องน้องมาอยู่ตรงนี้
ก่อนก่อนเนี่ย
เกมเยเวหนังอยู่แกเล่นตรงนี้เสร็จแล้ว
แต่แกนั่งคุยกับน้องอยู่กันเอง
นั่นแกหนังฟังนี้ตอนนั้นนะแกหนัง
ก็แบบไม่มีหัวเลยอยู่ที่ไม่
มันจะมีหัวได้ยืนได้
ขึ้นไปเอ็กซ์ได้ได้ แต่นี่มันขึ้นมาไม่ว่าแต่ถ้าว่ามีใครจะเดินผมไม่รู้กันแล้ว คุณพวกบอกแกว่าอย่าเปิดเพลงดังนะสิ
ตัวน้องข้างหน้าหลังนี้ใช่ไหมเดี๋ยวน้องเล่นกีตาร์อยู่
เออเดี๋ยวผมดังเล่นกีตาร์อยู่เออ
มันทับไอ้มันนั่นอยู่เลยเอาเอามา
ครับซึ่งเอามาตื้ออะไรเนี่ยครับเรื่องเกมซึ่งเอามาก็มาตื้อ
ซึ่งในปืนนี่มีลูกสูบลูกชุนปืนไหม
ไม่ มันจะยิงได้
ยิงได้ ถ้ามาดันดันเนียนหน่อยนะ
นั่นแกได้มาห้ามบ้างไหมยาย
ไม่อะ
ไม่เลยหลังจากที่เผาไปแล้ว
มาไม่รู้
มาพี่ไหม
ว่า
จังหวะ
เห็นหรือว่า
มันมาเลยแต่ว่าถ้าเด็กดูว่ามันมาแต่ว่าไม่กล้าเด้งเลยกลางคืนเลยมาไม่มา
ผมผมผมก็สัมผัสแกได้
ตอนนี้ในทางทางทางตำรวจเขาได้แจ้งความคืบหน้า ให้ทางคุณแม่แบบนี้ยังไงมั้ง
ไม่ทราบมันเพื่อนวันนั้นแต่ก็เราก็ไปเล่นเดียวแต่ว่าไม่ทราบคนนี้งั้นก็ว่าเขาตัวเองอะวะแต่ว่าคนเดินเดินคนนี้งั้นเลย
แต่ว่าตอนนี้ยังมีความหวังไหมครับว่าน่าจะ ลูกชายน่าจะไม่ไม่ตายเปล่า
อันนั้นว่างแบบนั้นเลยแต่ว่าไม่ทราบว่า อันนั้นก็จัดการปืนแล้ว
ความรู้สึกตอนนี้เป็นปื้มมั้งครับ
เสียใจอยู่ป่านนี้แต่ไม่รู้เสียใจเรื่องนั้นเสียใจเรื่องว่ามันวิญญาณมันนั้นก็อันนั้นปากคนร้ายแต่ทำมันนั้นว่ามาลุง ไอ้มาแต่นายได้ไอ้นายจับ ลุงโทษให้ได้ ไอ้แม่บนมันทุกวันบนว่าไอ้มันช่วยนำคนมาไอ้นายช่วย ไอ้มาแต่นายจับมันให้ได้ไอ้ก้าวคุกไอ้มาลุงโทษ
คนทำผิด
แต่ทำมันนะ แต่แม่แม่ก็ไม่จับว่าเคยแต่ว่าแม่บนมันแม่บนว่าช่วยดนจิตดนใจมันมารับได้รับภาพเนี่ยคนแต่ทำมันนั้น
ซึ่งแม่เชื่อไหมครับว่าว่าลูกชายแม่น่าจะรับรู้
แม่แม่ว่ารับรู้เลยแม่ว่ามันจะต้องทำได้ ทำได้แน่นอนมันก็บอกว่ามันนั้นไม่มีเคยศัตรูกันนั่นมีคนคนเดียวแต่นั้นแหละ มันบอกแม่ทุกวัน แต่ว่ามันก็เรื่องเรื่อยๆแต่ทำมันคนคนนั้นก็มันก็บอกแม่ทุกวัน ว่าโจ้ว่ามันต้องที่ ปืนนั้น ตั้งไงคนอย่างนั้นจากปลายฟันมันที่เหมือนกัน คนมันมันบอกแม่ทุกที่เรื่องได้ได้มันบอกแม่ทุกที่มาแต่นั่งมันก็ไล่วนมันบอกแม่ทุกที่มาตีง่าคุณป่าปืนมามั่งป่าปลาขึ้นนี่ควันมันมั่งถึงมันไปก็ช่วยปีเบ้ามัน แล้ว
เหมือนนั่งเลยไหมเอออะไรมาเป็นไปได้แกก็จะเหมือนใน
น้องชายได้มาห้าบ้างไหมที่
ไม่เลย
นั่งเลยอะไร
หลัง
แต่ว่า
อัน
จากอยู่ไหน
แต่ว่า
หลังจากที่เฝ้าศพไปแล้ว
มือมือก่อนมันเสียมันไม่ได้เล่นได้หลาปี
ไม่ค่ะ
ไม่มีมาห้าเลยนะ
ยุทธนะลูกนะ
ครับ
มันไม่ได้เล่นได้ปียุทธเลย
แล้วความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ว่าว่ามันมี
เสียใจ
ยังเสียใจอยู่
ปันเปื้อปันเปื้อนะมันไม่ได้เล่นได้
ครับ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 
ยังคาดหวังไหม
เลย
แล้วชวนกันนุกกันหัวล้อเฮ้
ครับว่าทางตำรวจ ทางตำรวจน่าจะ
เมื่อนุยมาเออเมื่อ
ฮ่า
น่าจะ
นุยมามันหนังกินข้าวเนี่ยวันนั้นไป
จับคนร้ายได้
ค่ะพี่ก็หวานว่างวันนั้นนะคะ
กินข้าวจะกำมันไปนู่นมันไม่ได้มานี่เลย
ซึ่งในความคืบหน้าในส่วนของทางตำรวจเขาได้แจ้งให้เราทราบว่า
มันไม่ได้มานี่เลย
ไม่รู้ไหมอ่ะ
เป็นเพื่อมั้งครับ
ไม่ไม่ค่ะ
อ่าวันนั้นที่ว่า
ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
ได้มาเที่ยวกัน
จ้ะ
หรือว่า
ทางตำรวจนะครับได้ เชิญมาทำอะไรกันบ้างครับ
อ่ามาชี้จุดเกิดเหตุครับว่า ผู้เสียชีวิตอยู่ ตรงไหนอะไรยังไงให้แน่ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ ครับผม
แล้วแต่ตอนนี้ในส่วนของทางตำรวจก็ไม่ได้พุ่งไปในเรื่องของ ปืนลั่นแล้ว
ไม่ใช่แล้วครับ
ก็เป็นการ ลอบสังลอบฆ่าใช่ไหมครับ
รอบรอบ รอบ ครับผม
ในส่วนของทางคนตายนะครับได้เข้ามาฝันเข้ามาหาอะไรบ้างไหมครับ
อ่าถ้าพูดถึงเหมือนเมื่อคืนอ่าผมมีอยู่หนึ่งเรื่องที่ว่าผมติดใจอยู่ว่า แกยืนว่าแกนั่งกันแน่ ถึง มีเสียงกระทืบเท้าสองครั้งหน้าบ้านเมื่อคืนถึงทีนี้มันจะมีอะไรบุ๊บบุ๊บบุ๊บเข้ามาแล้วก็ ผมก็นึกออกว่าแกยืนอยู่ถึงวันนี้ผมก็มาให้ปากคำว่าแกยืนอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แกยืนอยู่มันจะเป็นภาพที่ว่าจำมาได้
อืม
ว่าแกยืนอยู่แต่ว่าตอนนั้นที่ว่าผมไปถึงตัวแกคือว่าแกลงนอนแล้ว ถึงผมไม่แน่ใจว่าแกยืนว่าแกนั่งกันแน่
อืม
ครับผม